กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องจานหมีนะครับจานหมีฟรีสปินโอเคครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Cocktail Night นะฮะไอเขาเรียกอะไรสาวบาร์เออสาวบาร์คนดีคนเดิม เราจะเลิกกันที่ bet เอ่อพกวันนี้พกมาสิบสองนะ เล่นไปนิดนึงเล่นไปนิดนึง เออ bet ยี่สิบเหรอปั่นทิ้งไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย นี่ก็มีทรงอยู่นะ เป็นแบบไหนนี่ เอ้ยแบบไหน ซื้อแม่งเลย ไป โอ้เสียงดังขออนุญาตเบาเพลงแป๊บนึงนะ เสียงเพลงดังเหลือเกิน คิวโอ้โหคิวไม่มาวะ ขอแบบสับๆยั่วๆได้ปะเพับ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 เลยอ่ะเออเจแถวแรกแม่งไม่มา เออ เอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยเอออ่ะเออเออเออเอาแต่ตาแรกเลยเหรอ อือหืออ่ะคิวต่อ อ่าทีนี้ไอ้น้ำเขียวสามไม่มีไอ้เคมาไอ้เคมาเรียบร้อยไม่มีรายจ่ายแล้วเรียบร้อยจบแล้วครับ แหลกกูไปเก้าร้อยบาท เปิดแรกก็เอากันเลยเหรอ เดี๋ยวพันห้าก่อนแล้วกัน อุ้ย เตเตอร์ห้าตัวว่ะน้องๆชามะนาวเฮ้บสวยๆปั๊บเข้าไปร้อยเจ็ดสิบหกบาทแล้วคิวต่อไหมคิวไม่มาเคไม่มี เอ๊บอุ้ยสวยสวยบับเล่าด้วยคูณสิบสี่ไปสามหก ฮู้ ตะเกียบตอนจะซื้อผมชะงักแล้วนะนี่ให้กูจะซื้อแพงกว่านี้ดีไหมวะสสรุปเท่านี้แหละเหมือนเดิม อึ๊บอ้าว เออเอออะไรอ่ะเฮ้ย เดี๋ยว มันกลับมาจ่ายก่อน ฮัลโหลเพื่อน เอาเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนจ่ายกูดอกเดียวแล้วไปหมดเลย อะไรวะเนี่ย ปั่นล้างซวยเลย โอ้โหจ่ายดอกเดียวดอกเดียวจริงๆดอกเดียวแล้วไปเลย เอ้า เอแถวแรกก็มาดิ เดี๋ยวก็เลิกแม่งเลยถอนกลมๆเนี่ย เหี้ย ขึ้นเบ็ดแล้วมันจะล่อซื้อกูไหมวะ เอาดิอะ ตึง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 ชอบเพลงมันอย่างเดียวเลยเกมเหี้ยเนี่ย ส่วนเรื่องแตกก็ แดกอย่างเดียวเหมือนกันเอ้ยถ้วยเขียวแถวแรกได้ไหม โอ้ยอยากได้ถ้วยเขียวว่าแถวแรกก็ถ้วยเขียวกูไปไหน น้ำเขียวกู โอเคจ่ายต่อแต่เป็นวายแต่เป็นวายแล้วไงต่อเขียวเขียวแถวสามไอซ์ไม่มี อืม เอ้ยเจเจมาแล้วเคเคต่อไหมเคต่อไหม สิบต่อสิบสิบมาสิบมาแล้วเคแถวสองมีไหมเคเคไม่มีเพราะเคด้วยอยู่ อืม เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้ มันเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย โอ้ ไม่แถวสองวะ ไอ้เหี้ยน้าผีจะช่วยเราได้ไหมวะ ชักแม่งแบบกับอีสาวบาร์นี่แหละ ว่าวสะบัดคัดเสียเกียร์หลุด เอ๊บ ติดแถวสามก่อนเร็วเชื่อมก่อน อือหือ ติดเลยวะ มันเป็นอะไรวะเฮ้ยมัน หรือว่ามันจะเป็นเปิดหน้าวะ มันจะเป็นเปิดหน้าปะ ใช่ไหมเปิดนี้แหละ เอ้า เออเปิดนี้แล้วเปล่าน้ำมะนาวเออ ชามะนาวชามะนาวสุดหล่อสุดหล่อสุดเท่สุดตึงโอ้โหแป้งเอ้ย แถวแรกเยอะแม่งดีมากเลยนะเว้ย เออไม่ให้แค่ตัวเดียวดูเลยเห็นปะอัพเข้าไปเจ็ดร้อยแปดสิบบาทเออ น่าจะได้คอมโบอีกสักชุดหนึ่งนะก่อนมันจะว่าวหมด หรือเปล่า โอเคแล้วเปลี่ยนเป็นแก้วเขียวแถวแรกสิบก็ได้เออสิบมาก่อนเจแถวสองเจเจไม่มีเพราะเจไม่มา เอาดีๆ เพิ่มเบ็ดกันแล้วเออขอแก้วแก้วแก้วโอ้แก้วไม่มา มันได้หน่อยอ่ะเอาแก้วมาสวยๆอยู่แต่ไม่ติดคูณเพราะไม่มีไวไม่มีอะไรเลย โคตรซึม จะมีพันหนึ่งเหรอวะ ไงดีวะ สองหมุน ห้าตัว แต่ก่อน เอออะไรก็ได้อะไรก็ไล่ ตรงนี้อ้วได้หมก แล้วแต่ลืออ้วได้หมก เออ เฮ้ยโอ้ยสิบ คิวคิวคิวสวยเล่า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 บาบเข้าไปอันนี้ โอ้ไม่ไหลต่อวะเพื่อน ซื้อห้าพันเลยนะ เอ๊บอ่าอ้าว หกหมุนจ่ายก่อนกลับมาจ่ายก่อน ไอ้เหี้ยวางถาดวางถาดเหล้าแล้วไปเลยพนักงานฮัลโหลกลับมาก่อน มึงกลับมาก่อนเออโอเค เป็นไงแถวสองแถวสองมีเชื่อมมีอะไรไหมมีสิบมีสิบแล้วมีอะไรไหมมีอะไรไหมไม่มีแล้ว เอ้ยแก้ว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 จังหวะนี้แหละปั๊บผ่านสี่เอาอีกสี่พันห้า กลับมาทุนว่ะ comeback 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 ว่ะ แม่ comeback กูไป
A few moments later.
มาแล้วกูมา Jurassic Park สามสิบพอสามสิบพอเบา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  ของสี่เท่าไหร่วะห้าตัวสิบหมุน นี่แหละมึงเดี๋ยวสาวช่วยลูกลูกช้างด้วย ลูกช้างลูกควาย เร็วๆลูกช้างลูกควายอยากได้อยากได้ตังค์ อา เอสามมาอุ้ยอีคอยาวไอเขียวไอเขียวไอเขียวหัวเถิก ไอหัวเถิกไม่มาวะ ดูดิไอ้เหี้ยเหี้ยหัวล้านเนี่ย เอ้ย แบบไหนนี่เราอะ เอ้า ไอ้เหี้ยหนีสาวบาร์มาเจอไดโนเสาร์ตบตายเหรอเนี่ย เอ้าเอาเอาดิมาที่กูข้ามเรื่อยๆมา เอามันต้องโดนสักทีอ่ะเออโดน เออสิบมาสิบมาสิบมาวายก็ได้โอ้โหนกโดโด เห็นไหมต่อต่อให้มันว่าวเลยแม่งต้องโดนสักทีหนึ่งแม่งไม่ว่าวหมุนหรอก ให้ไปจ่ายตอนคูณเยอะๆก็พอละเอตอนแรกเออโหยไอหัวไอหัวโล้นไม่มาว่ะ <laughs> หนีจากการโดนเกมนั้นมาโดนเกมนี้ต่อ แล้วมันจะเป็นเปิดนี้วะ ไป ขาดทุนโอ้ยโอ้โหเหี้ยเท่าไหร่วะน่ะ ตัวละสองสี่หกแปดสิบสิบตัวมั้งหกไปเรื่อยแล้ว มาดิอย่างน้อยกูมีแน่ๆคูณสิบสี่อ่ะ ว่าวได้ว่าวไป ก็ว่าวไปสิ ไปต่อ ได้ทำไมอ่ะ มาเด มันต้องมีสักดอกอะมา ยังอีกเหรอ หรือจะเป็นดอกหน้า เอาโหเพิ่มอีก กูมีแล้วคูณสิบห้ากรัมไปเลย เก้าเก้าเก้าสองสิบแปดมีแน่คูณสิบแปด แต่จ่ายก่อนได้ไหม กูรู้แล้วว่าคูณเยอะแต่แต่แต่มึงช่วยจ่ายก่อนไม่ได้เหรอ ทักเปิดเออ ที่ตอนแรกโอ้ยวายอุตส่าห์มาโอ้ไอ้หนามาทำไม เฮ้ยแปลกๆกันนะ อ๋อ ไม่จ่ายจริงดิ อะไรอ่ะ ไม่ไม่จ่ายหน่อยเหรอ สักสักสักหน่อยเอาหน่อยเพื่อนคูณสิบหกวะ โอ เค คูณสิบเก้ามีแน่ๆ อืมเห็นไหมดอกเดียวเป็นพันเลยโอ้ยคอยาว ทำไมมันต้องเป็นรูปภาพวะทำไมมันไม่เป็นตัวอักษรวะตัวเคงั้นจ่ายง่ายๆไม่มา เพื่ออะไรวะเนี่ยได้ได้ได้เคแล้วมันเชื่อมเป็นแผงเลยอะ โอเค นี่อะไรเนี่ยไอจานดาวเทียมเนี่ยตัวเนี้ยอันนี้ทีเล็กเนี่ย เออเข้าไปเอาหมุนเข้าไปอ่ะเบ็ดห้าสิบด้วยอ่ะจ่ายสักดอกหนึ่งอ่ะ เอาดี เออ ท้อเลยอ่ะ โคตรท้อเลยอ่ะเจออย่างงี้ ไป หกตัวสิบหมุน ใช่ปะหกว่าสองสี่ห้า เออ เจมาสิบสาม สิบสามมาแล้วเป็นอะไรไอเคไอคอยาวไอเคด้วย ดูดิกรอบทองเต็มไปหมดเลย นี่นี่เรายังไม่เห็นไดโนเสาร์เปลี่ยนเป็นวายบ้างเลยนะ เชื่อแต่อะไรก็ไม่รู้ อืม เอาดิ เพิ่มคูณไปทำไมในเมื่อเลือกที่จะไม่จ่าย อืมคิวมาเจได้ไหมล่ะ โอ้ ซื้อหกพันนะเฮ้ย ฮัลโหลไม่ซื้อหกสิบ แบบไหนนี่เราอ่ะ อืมคิวปะ คิวมา โอเคโอ้ อืม อืม หมุนสุดท้าย อ่าจ่ายตัวนี้เป็นคิวไหม เออไม่ให้กำไรกูจริงๆด้วยว่ะ ตานี้กำไร ตาหน้า กำหมัดเหรอ ไปกลับมาทุนเหมือนเดิมก็ยัดไปเลย เอ๊บฮะโอเค โอเคแล้วง่าย โอ้ เช้าเป็นง่วงดีจริงๆเลย ยังไงอะไรต่อเออนกโดโดพันสองเข้าไปเอ อ่าได้มาอีกหนึ่งหมุน หนึ่งหมุนแอนเดอร์ฮาเฮ ปึ๊บข้าม อีกสักที่ข้ามไป ยังอีกเหรอเออไปไปดิเออเพิ่มหนึ่งหมุน โอเคไม่ไม่ข้ามแล้วไม่ข้ามแล้ว อึ๊บโดโดบับคุณสี่สามพัน โอ้ ไม่เป็นในหัวร้านวะไอหัวร้านมันรออยู่เนี่ย อะไรวะ ทิปเออโดโดแถวสามไหม โดโดมาแล้วเปลี่ยนเป็น Y เป็น A เป็นคอยาว นี่หน้าตามกวนตีนนะไอ้คอยาวเนี่ย อือหือ โอเค ตัวดีๆไม่จ่าย เพื่ออะไรอะต่อเล็กต่อน้อยกูไปเรื่อยเนี่ย จบจบ เนี่ยแหละให้มันจบที่เกมนี้แหละ แล้วโอ้โหมาเดี๋ย มีแน่คูณสิบขอแค่ดอกเดียวสวยๆอ่ะคูณสิบเอ็ด ขอดอกเดียวสวยๆแบบบึ้มๆสาบานมาได้สองหมื่นแล้วไปเลย ยี่สิบเค ไปเลย ยี่สิบเค ได้ไหม ไม่เล่นเอาไม่เอาเยอะเลยเนี่ย สิบมา เคไหมแถวสองอ่ะ เอา Y มา Y มาแล้วแตกเป็น Y Y สิบไหมสิบ Q สิบ Q Q มา Q มา Y แล้วเป็นไอคอยาวสิบมาได้ต่อได้ต่อแล้วเป็น K ไหมโอ้โห แม่งไปเป็น J วะ กูยังรอดอยู่ ถือว่ายังไปต่อได้นะเกมหน้า เออเพิ่มหมุนมา อย่างน้อยกูกำไปแล้วละคูณสิบเอ็ดสิบสองอะต้องจ่ายอะทีนึงอะเออเดี๋ยวโดนมาสิบสิบสิบ เป็นเจทำไมวะ ไม่ทำกับกูแบบนี้วะ อุโดโด ใช่ก่อน อย่าว่าหลาย โอ้ย เออไอคอยาวอย่างเงี้ยไม่มาบวกอีกหนึ่งหมุน หมุนคูณสิบสี่ อันเนี้ยจ่ายมาแค่บึ้มบึ้มเดียวเนี่ยคืนเลยนะเว้ย เออพันสี่เจปะ โอ้ยคอยาวไอ้หัวล้านเนี่ยดูดีเว้ยคอยาวเลยหัวล้านเนี่ย เออมาก่อนเอเอ เป็นเอเป็นเอเป็นเอจังหวะนี้ละบับเข้าไปแล้วไอ้ทีเล็กทีเล็กจ่ายกูบับเข้าไป บับเข้าไปเก้าพันแล้วสิบมาไหม อ๋อ ในที่สุด ในที่สุด สวยงามว่ะจบคลิปแบบสวยๆ อ่าแล้วมันต้องมาเปิดนี้แหละเนี่ยกูขิงไปเรื่อยแหละ แต่โดนมาแล้วนะ โดนมาโดนมาโดนโดนไปเยอะนะ อึ๊บอ่ะ อีกสักทีไม่ได้เลย อ่ากี่เท่านะ สามแปดสี่สามเจ็ด สามแปดสี่สามเจ็ด สองร้อยห้าสิบหกเท่าสามเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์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  เออ โอ้โหเดี๋ยวดูว่าจะมี
A few moments later.
โอเคหนึ่งบาทเหลือทุนๆเหลือไว้ทำคลิปหน้าดีกว่า ในที่สุด ก็ได้คืนจากไดโนเสาร์ลูกรัก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากบ้านพี่ด้วยนะ อืม